อุทานุสติอิติปิโสภระกวาอรหังสมมาสัมพุทโธวิชาจรานะัมบันนสุตโตโลกวิทูลอรุตโรปุริสัตธรรมตาระธิสัาถเทวมนุตสานังพุทโตภระกวาติธรรมานุสติสวワตสวาคาโตภระกวาตาธรมโมสันติติโกคาลิโกเอหิปติโกโอปนายิโกปัจตังเวชิตโพวิญโยหิติสังขานุสติ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุช um, ุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีเจปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสักบุคลาเอสาภะควโตสาวกะสังโฆอ่างเนโยป่างเนโยทักขีเนโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรลังปุญญาเขตังโลกัสติตะกัตวาตะกัตวา พุทธรัตะนังโอสถทังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษย์านังพุทธะเตเชนณะโสธินานัสสันตุปัตถวาสพเพทุกขาวูปะสเมตุเตตกตะวาธรัรมมรัตะนังโอสถทังอุตมังวลังปาลิหาลูปาลิลาหูปัสสัมมนังธรัมรมะเตเชนณะโสธินา ัสสันตุปัทวาสาเพพระยาวูปะสมีตุเตสก,กตวาสังฆันะตะนางโหสถังอุตมังวลังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนณโสธินานัสสันตุปัททวาตเพโลคาภูปะสมีตุเตพระคาถาชินนบัญชนจะยาสันนกตาพุทธา เชตวามารังสวาวหานังจตุสัตจจสาพพังละสังเยปิวิงสุนาระสภาตันหังกะลาทะโยพุทธาอัตถวีสตินายกากเพปฏิทิตาไมาหังมัตะเกเต,เตมนุสรามนิสราสีเส ปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโลจิทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังบุเรสัพะคาลุนากะโลหะทาเยเมอนุลุทธโทสาลีพุทโตจะทักกินีโกนทันโยปิติพาคับคัดสมิงโมคลานโนจะวามกเก ทักคินีสาสเนีสาวณีไมหังอาสสงอานันทะลาหุลากับกับสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโตมามะโสตะเกกัเกสเสโตปีติพาคัตสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุ่มโโวกุมากะกุมาะกัดสโปเทโลมหีสีจิตตะวาทะโกโสไมหังวทฒนีนิจจังปฏิฐาสิคะลุติคุนากาโล คุณโนอังคุลิมาโลจะกุปาลีนันทะสีวลีธีลาปัญจะยิเมชาตานาลาเตติละกะมะมะเศสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเทลาชิตาวันโต ิโนโละสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตาละตะนังปุระโตอาสิทกักขินีเมตสุตตะกังทัชชักังปัจชโตอาสิวามีอังคุลิมากลังอังคุลิมาลกังขันทะโมปะระหิปะระ,ะ,ะปะ ลิตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชัทนังอาสิศีส,สาปากาละสันติตาชินานานาวะละสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรัตจตุปัทวา อาสีสาวินยังยันตุอนัตอนันตะชินะเตชะสาวะสาโตมีสากิจเจนะสะทัทธาสัมพุทธปัจจเลชินะปัญชละมัตดัำหิวิหะรันตังมหีตะเลสาทา าเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุตโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวโชิตุปัทโวโธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตราโยธรรมานุพาวปาลิโตจะรามิ ชินปัญชะเลติบทสวดพาหงมหาตาพาหุงสหัสสมัตพินิมิตสาบุทานตังกิริเมขลังอุทิตโพลเสนมาลังธานาทิธรรมวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาบวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกะมะพิชุชิตะสับพระรติงโครัมปะ นาระกะนาวนาระวกะมะะมกะมัทยัทยขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตเตชยมังคลานินาลาคิลิงคาทะวะังอติมัตตะภูตังทาวกิจกักะมะสะนีวะสุทานุนันตัง เมตัมผูเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะทาภวนตุเตชะมังคลานิอุขิตตะขัดธรรมะติหัตถะสุทาลูนันตังทาวันติโยชนะปะทังภุริมาละวันตังอิทีพิสังฆะตะมโนชิตวามุนินโท สันเตชะสาภมันตุเตยช,เชยมังคลานิกัตวากัตทะมุทลังอีวะคำพินิยาจินยาจินใจยะทุทะวจนังชนะกายะมัดเชสันเตนะโสมะวิธินาคิตวามุนินโตสันเตชะสาพวันตุเตยชเชยมังคลานิ สัจจังนิหายะมาติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปีตะมะนาังอติอันทะภูตังปัญญาปะทีปะชะลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะตาปวัตเตชยมังครลานินันโทปะนันทะูุชะคังวิูุทังมะหิตทิงปุตเตนะเทระูุ ชาเคนะทมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะทาปะวัตเตชยมังคะลานิทุกขาทุกขาหะทิติผุชะเคนะสุทัตถะหัตถังพรมังวิสุทธิชุติมิธิภะกาพิธานังนายานาคะเทนะ วิินาชิตว,วามุนินโททันเตชะสาพระวัตเตช,ชัยมังคลานิเอตาปิพุทธชายะมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทิณะทิเนสารเตสตันทีมาตันทีหิตวาน,นะนกะวิวิธานิปัจจุ ทปจุปัฏฐวานิโมขังสุข,ขังอาธิฆเมยยะนโลสุปันโนมหากรุณามหากะมหาการุนิโกนาโถอิตายะสัพพะ,ะนินังปุเรตะวาป,ปารมีสัพพาปัตโตสัมโพ ทิมุตมังอิตนาสัจวะเทนาหูนตุเตชัยมังลังชัยันโตปุถิยามูเลสักกยานังนันทิวัตตะโนเอวังตวังวิชโยโหหิชัยัตสุชัยยังฆังคะเลอปะราชิตะปัด ลังเกสีเสปะทะวิโปคะเลอภิเสกอภิเสเกสัพพะพุทธานังอักคับปัตโตปโมทิตาปะโมทติสุนักขัดตังสุมังขลังทุปะพาตังสุมุจิตตังสุขโนสุมุตสุมุหุโตจะสุยิตถัง พัมมะจาริสุปะทักขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขีนังปะทักขีนังมนโนกรรมังปะนิอานิทีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกัตตวานะลาภตัดเถปะทักขีเีพระวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาโสตีพมันตุเต พระวัตุศัพท์พระมังคลังรักขันตุสัพ,พเทวตาสัพธรมานุภาเวนะตาโสตีพระวัตุเตพระวัตุศัพ์พระมังคลังรักขันตุสัพ,พ,พเทวตาตสัพสังฆานุภาเวนะตาโสตีพระวัตุเตปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเล ตหิงแต่หิงตาธรรมทาเนะพระวันตุปูชิตาโถทิงกระโลนเตถะวิหาระบันทะเลเทลาจะมัชชานมวกาจะพิขโวสานามิกาฐานะปตีอุปาสากาคามะเจคามะจะเทสานิคมาอะ อิสาลาสัมปาณปูตังสัมปานปูตา,ส,า,ตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาพุทชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิ ทุกขัสสะกาโลนตุสังขยังจาตุจีลังสตังธมูธรรมปัตถราจะปุกคลาสังคคโหตุสักสัมุมสามคโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมหิลักขตุตัทธโมสัพเพปิธัมมะจานิโน บุถิงสัมปานปุเนยามะธัมเมอดียับปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสนธรรมาทาลังปะเวชันโตกาเรเทโวปะวัตสตวุวุธิภาว,วายะสต,ตานังสะมิทัง มีตุมทานิงนาตาปิตาจะอัตตะระชังนิจังรักขันติปุตตะกังอีวังธรรมีณะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกจะนิทุกขาพยาปัตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกา โหตุสภเพปิปานิโนเอตาวตาตะอัมหิหิสัมภตังปุญญสัมปทังสภเทเวาลโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังท,ทะทันตุสัตถายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพินตาโหตุ คัดฉันตุเทวเทวตาคตาสุมังคนคาถาห้นตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะลังหหนตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทีหหนตุนิรันตะลังหหนตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพเทวตา สัพพังคารุภาเวนะโสติหตูนิรันตะลังสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิเจกานนจ่ายยังพลังอะระหันตันอะระหันตานจะตเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิเจกานนจ่ายยังพลังอะระหันตานจัตเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิเจกานนจ่ายยังพลัง อรห <West> ันตานันจเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาพระปัปตาปฏิเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาพระปัปตาปฏิเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาพระปัปตาปฏิเจปฏิเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโซ ตเพพุทธาพระัปตาปฏิเจกาญนจะยังพลังอรหันตานันจเตชีะรักขังพันธามีสัพพโซตเพพุทธาพระัปตาปฏิเจกาญจจะยังพลังอรหันตานันจเตชีณะรักขังพันธามีสัพพโซตเพพุทธาพระัปตาปฏิเจกาญนจะยังพลังอรหันตานันจเตชีณะรักขังพันธามีสัพพโู ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเจวดาทั้งหลายโรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว ปูดอำนวยไวพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศษฐีเรียนยอดเศษฐีเรียนไว้ครูหกตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เพียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริทตรงสมเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเราทินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอนอมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพ้นบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอตรงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จจะเริญนรุ่งเรืองนนในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคแระมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสาราสมบัติมรรสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดสำ เกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจบจุรพิธพร์ทั้ง4อายุวันด้วยคืออายุวันสุขพระเทินขอนมูทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน